ยุยบอกเลยหน้าตารูปร่างสวยสง่าออร่าจับ feel นางสาวไทยจะเดินไปที่ไหนหนุ่มๆต้องเหลียวมองอยากจับจองเป็นเจ้าของกันให้ควักเห็นสวยๆแบบนี้คงคิดว่าจะไม่มีข้อบกพร่องอะไรไม่ดีเลย บอกเลยไม่ใช่แบบนั้นค่ะคุณพี่ความพีคมันอยู่ตรงนี้ คนสวยปากเหม็นเคยเห็นไหมคะเตง Hello everybody สวัสดีค่ะอ้าปากทีนึกว่ากลิ่นท่อเน่าที่ไหน ไม่ใช่ค่ะกลิ่นปากยุ้ยเองค่ะเตงอ้าวทุกคนเป็นอะไรกันเหรอคะเนี่ย แต่ยุ้ยนางเองก็ไม่เคยรู้ตัวเลยตั้งแต่ไหนแต่ไรว่ากลิ่นปากเรามันช่างเหลือร้ายซะเหลือเกินแม่คุณ แล้วก็ไม่มีใครเตือนนางเลยตั้งแต่สมัยเรียนละ ฉายาคือยุ้ยเทพแห่งความตุ๋ยคุยด้วยเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นกลิ่นปากกระชากวิญญาณ แม้แต่ยายกิฟเพื่อนสนิทที่เป็นเพื่อนกันมาเป็น10 ปีก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเอ่ยปากบอกได้แต่ยิ้มหวานใส่เพื่อนรักอย่างเดียว ความจริงคือฮึบกลั้นหายใจเอาไว้ แต่เห็นแบบนี้นางคว้ามาแต่ตัวท็อปในโรงเรียนนะจ๊ะพี่แจ๊สสายสินคำนวณม.6 หรือจะเป็นพี่เบิร์ดขายใหญ่คลอง6พายกล้อทั้งวันทั้งคืนบรื่นบรื่นแง่นแง่นแต่ไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็ไปไม่รอดทั้งนั้น ยุ้ยเราเลิกกันเถอะยุ้ยร้ายเกินไปในที่นี้คือกลิ่นปากเหลือร้าย ให้อภัยพี่ด้วยนะลาค่ะยุ้ยพี่อยู่กับยุ้ยแล้วอึดอัด ในใจคือหายใจไม่ออกเลยอึดอัดกลั้นหายใจทุกครั้งที่เธออ้าปากเราลาขาด say goodbye กันเถอะนะอย่ายุ้ยนางก็ใช้ชีวิตคนเดียวแบบนี้เรื่อยมาวน loop ไป feel สาวโสดตื่นเช้าอาบน้ำแต่งตัว ไปทำงานอยู่หน้าคอมทั้งวันตั้งแต่เช้ายันมืดแบบห้ามลาห้ามป่วยห้ามตุยมีแต่งาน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 และก็งาน กลับบ้านมานอนสลบวันๆผ่านไปไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาดูแล้วช่างเป็นคนสวยที่เหี่ยวเฉาซะเหลือเกิน แต่แล้วโลกก็หยุดนิ่งอีกครั้งเมื่อยุ้ยเดินชนเข้ากับวินหนุ่มนักธุรกิจอายุน้อยไฟแรงหน้าตาดีๆทั้งสองเห็นกันแล้วคลิกทันที ขอโทษทีนะครับ เป็นอะไรมากไหมครับ เดี๋ยวผมช่วยเก็บนะครับ ไม่ทราบว่าคุณชื่อ ยุ้ยค่ะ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  ต่อไปทีโลกก็หยุดหมุนเช่นกัน ยุ้ยค่ะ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 ดังก้องกังวานมาพร้อมกลิ่นวินถึงกับอ้าปากค้างมันใช่เหรอเนี่ยนี่คือความจริงหรือแต่เธอสวยมากนะปากเธอจะเหม็นได้ขนาดนี้จริงหรือทุกคนคงจะคิดว่าทั้งสองคงจบกันแค่นี้ แต่ปากวินเดินชนยุ้ยทำโทรศัพท์ยุ้ยตกแตกเลยต้องพาไปซื้อเครื่องใหม่ชดใช้ความผิดถึงวินจะรู้ว่ากลิ่นปากยุ้ยมันเหลือร้ายเขาก็นัดยุ้ยออกมาเที่ยวมาเดททำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น everything okay ทั้งสองก็ได้คบกันมาสักพักวินพายุ้ยมาดินเนอร์ที่ร้านอาหารหรูครบรอบ3เดือนที่คบกันมา พร้อมกับหาของขวัญมาเซอร์ไพรส์ยุ้ยอีกนี่ครับคนดีของขวัญครบรอบ3เดือนที่คบกันมา ยุ้ยดีใจมากแต่เปิดกล่องของขวัญดูถึงกับผงะนี่มันอะไรกันล่ะคะเนี่ยของขวัญชิ้นนี้คูปองรักษาช่องปากแก้กลิ่นปากไม่พึงประสงค์ไงครับคนดีผมรู้นะว่าปากคุณมีกลิ่นและผมไม่ได้รังเกียจเลยอยากจะช่วยให้คุณหายเรื่องเนี้ยคุณคุยกับผมได้นะยุ้ยถึงกับช็อกนี่มันคือเรื่องอะไรกันล่ะคะเนี่ยฉันปากเหม็นงั้นเหรอขนาดนั้นเลยเหรอคะนี่คุณหยามฉันเหรอคะยุยเอาฝ่ามืออรหันต์ประทับไปที่หน้าของวินวินเวอร์เขาบอกด้วยความจริงใจทำไมถึงเป็นแบบนี้ยุยวิ่งออกไปทิ้งให้วินหว่าเวในร้านอาหารสุดหรูคนเดียวใครกินลงกินเลยนาทีนี้วินกินไม่ลงอีกแล้วยุยกลับบ้านโทรหาแม่เล่าทุกอย่างให้ฟังแม่คะผู้ชายที่หนูคบด้วยเขาบอกว่าหนูปากเหม็นค่ะ แบบนี้มันหยามกันชัดๆเขาไม่ได้หยามหนูนะลูกเขาจริงใจกับหนูนะหนูคิดดูนะลูกบนโลกนี้จะมีสักกี่คนที่กล้าบอกหนูเรื่องนี้ที่กล้าจะอยู่เคียงข้างต่อให้หนูจะปากเหม็นยุยหยุดร้องไห้แล้วก็นั่งคิดว่าก็จริงมาคิดดูที่ผ่านมาทุกครั้งไม่มีใครกล้าบอกเธอเลยมีแต่จะหลบเลี่ยงหรือว่าเลิกคบไปคนแบบนี้ยุยต้องรักษาไว้นะลูกนะคืนดีกันซะเถอะนะลูกฟังที่แม่พูดยุยตาสว่างทันทีวันต่อมายุยรีบไปง้อขอโทษขอโพยวินยุยเข้าใจทุกอย่างแล้วยุยขอโทษนะวินเราดีกันนะวินไม่รอช้าให้อภัยทันทีวินพายุยไปรักษากับคุณหมอชื่อดังทำทุกวิถีทางให้ยุยหายความมั่นใจจะได้กลับมายุยเป็นโรคเหงือกเลยต้องพาไปเลือกแปรงและยาสีฟันใหม่ที่เหมาะแหมเพราะคุณช่างใส่ใจดีจริงๆน่ารักนะเขินว่ะแล้วยุยก็หายดีกลับมาลมหายใจสดชื่นอีกครั้งวินคะ I love you 愛してる 사랑해요 我爱你 นะคะทั้งสองคบกันมา7 ปียาวๆได้ฤกษ์มงคลแต่งงานฝ่าฟันทุกอุปสรรคมาด้วยกันไม่ย่อท้อพิสูจน์ว่ากลิ่นปากมิอาจทำลายรักแท้ให้แพ้ลงได้ทั้งสองคนมีพยานรักตัวน้อยด้วยกัน3คนแฝด3ไปเลยจุกๆแหมวินใจเล่นนะเราเนี้ยใช้แรงใช้ย่อยปัจจุบันรักกันดีไม่น้อยลงเลยแม้แต่วันเดียวแล้วถ้าพวกเธอเจอคนใกล้ตัวกลิ่นแรงแบบนี้จะกล้าบอกเขาไหมเตงถ้ารักเขาก็บอกเขาหน่อยละบางทีคนมีเขาไม่รู้ตัวจะได้รีบปรับรีบแก้อาจจะลำบากใจหน่อยแต่ลองหาวิธีสะกิดบอกเอาละกันนะเตงหรือจะส่งคลิปนี้ไปก็ได้จบๆ